รัฐบาลของท่านนายกอนุทินคนที่ 32 นะคะ ยังไม่ทันจะได้แถลงนโยบายรับน้องด้วยถนนทรุดซะแล้วจากเจ้าพระยาค่ะ น้ำจากเจ้าพระยาเนี่ยซึมเข้ามาซึ่งทำให้เกิดแรงดึงก็กลายเป็นโพรงหลุมถนนทรุดอยู่หน้าโรงพยาบาล ตุลาหน้าน้ำด้วยน้ำรับรองเลยงานนี้เตรียมรับมือน้องน้ำน้ำท่วมกรุงเทพแน่นอน รัฐบาลของคุณอนุทินจะรับมืออย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครคุมกระทรวงเกษตรซึ่งมีกรมชลประทานแล้วก็ใครคุมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติซึ่งมีกรมน้ำค่ะสงสัยแล้วล่ะค่ะอาการน่าเป็นห่วงแป้งจะลอยน้ำเต็มเจ้าพระยาหรือเปล่าแต่ที่น่าเป็นห่วงคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชากรที่ใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพวันนี้เนี่ยต้องตรวจตากันแล้วนะคะว่ามันมีโพรงน้ำอยู่ข้างใต้หรือเปล่าอาการดึงผิวก็จะทำให้ถนนทรุดอย่างที่เห็นละค่ะน่าเป็นห่วงรัฐบาลคุณอนุทินจริงๆค่ะ